คนบอกเป็นนี่
มาจ้าตุ้มโฮม
มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อ
ซอยหิวปุ้นหิว
เออ
จ้า
เออแต่จะเฝ้านี้นะ กูได้หูโตมีทองมีใส่นะมาเด้อมากินข้าวเด้อ
ไปสิเด้อมาเด้อ เอฟ ซี เด้อกินข้าวเด้อกินข้าวห่ม กินข้าวห่วมผ้ากินปลาห่วมถ้วย
ใส่ละน้ำคือเอาลงนี่จักแพ็กแน่น้ำไปใส่ละ
หม้อน้ำ
น้ำอยู่ในร้าน
อยู่ในตู้เย็น
เขาคนลงร้านแล้ว
โอ้ยยังจบจะปฏิกตึกตึกตึก
อย่าเหยียบไปทุกที่แสดงกันได้เฮ้ย
ระวังกล้องเฮียเด้อน่ะระวังเนาะ
ปฏิปุ๊บลงไปยังใต้บนนะตัว หายไปซ้ายปฏิบัติได้หัน
หายไปไหนคนหนึ่งบ่ โอ้ย
ยังนี่เนี่ย
จัก
ซัวฮิตบ่
เออส่วนเฮ็ดส่วนเฮ็ดปูอ่ะ
ซัวฮิตไผ
ปูเฮ็ดคอยปูเป็นคนซุป
อืม
ไปไม่ได้ไปเอาไป
เอาน้ำมาก่อน
นี่มุมนี้โอเค
เปลี่ยนมุมใหม่อีกแล้วพี่น้อง
พรุ่งนี้เปิด พรุ่งนี้ ช่างเขามา balance ไฟให้ร้านกาแฟ ร้านเย็นเครื่องกาแฟตั้งแล้วเปิด
ขอบคุณมากค่ะคุณป้า แกงเห็ดค่ะพี่น้องแกงเห็ด ปลูกเห็ดอะไรก็แกงไปพี่น้อง
อันนี้มันสุกหรือเปล่าปุ๊
อะไร
โอเค
จักเหรอ
มันปีนี้เสือไม่ขอแบบเขียนมาดู
มาเลยไม่ต้องหลายคนยังไม่ต้องบอกเป็น
อืม
เรื่องเป็นเล่า
อืมแม่นว่า
ช่วงนี้มีเห็ด
ความ
เอาเอามา ทุกบ่มึงเหยียบ
ก็มีเมนูเห็ด
มาเหยียบทุกบ่
สุก
โอ้สุก
บ่สุก
มาอันลำไยสุกบ่
สุกสุก
ลงมา เดี๋ยวก็ว่า เมียบ่เอิญเมียข่อยอีก
ไปบ้านมาไหม
อืม
เดี๋ยวพี่ตั้งกล้องก่อน
มามาป้าไทยบ้านมา
โอ้มันห้อยไปหมดแล้ววะ
มันอันนั้นมันไม่ทันได้สุกดอกแต่มันหล่นเพราะว่ามันหล่นเพราะมันเป็น แมงแคงอยู่ข้างถึง
นี่ยัง เขาเรียกยังอ่ะ นี่น่ะอืม
เฮ็ดปวก เฮ็ดปวกที่เขาเก็บมันนั่นเด้ที่เจ้าบ่เอาเฮ็ดเอาไปต้มแล้วก็
เหรอ เออเออเออ
มาให้ตู้ซุป
อืม
ไปกินกับเจ้าไป กินเลย
อืม
กินเลยกินเลยเอาไปเลย
ไปเลยไปเลย
ไปกินกับเจ้าเมียข่อยหุงโอ้
อืม
ไปถึงเขาแซ่บกับเมียข่อยเลย
อืม
เห็นปะ
เห็นเห็น
มามา
เนี่ย
มามาเอามาทางพี่เป็น
เห็นแล้ว
แกงข้าวพี่น้อง
จังบ่บัง
เมียข่อย
เวลาเจ้าเสียงเข้าพาไปที่บ้านนั่ง
ค่อยไปนั่งตรงตะกร้า
เจ้าที่นั่งใส่
ที่รักบางไงเห็นบอก
ตะกร้าบอก
ทำไมเห็นจะปล่อยพี่
ข้าวสวยเนี่ยกินข้าวสวยมันไม่
เห็นหมดทุกคนแล้ว
เจ้าน่ะโรคเยอะเจ้าต้องหัดกินข้าวสวยบ้างเจ้าน่ะอย่ากินแต่ข้าวเหนียวหลาย
เราเคยก็กินอยู่
จะกินนี้บ่อยๆนะกินน้อยๆข้าวเหนียวน่ะว่าเราปั้ง
เขาให้กินเท่าไรซ้ำนั่นละ
มาจะปีเจ้าน่ะตั้งแต่เอาได้ไหม
เขาให้กินเท่าไรซ้ำนั่นละ
อืมอืม ต้องกินข้าวเจ้าหลายๆเจ้านั่นน่ะ โรคความดันหลายน่ะ
อืม
ความดันทุรังหลายน่ะ
ความดันต่ำไม่ได้ความดันทุรัง เออนี่ทอดไข่ใส่เห็ดปวก กูลองกินเบิ้ง
อ๋อพักบริสุทธิ์นี่
อืม
เดด้าเก็บให้เดด้ากินเดด้าเป็นคนเก็บ
อันนี้พักซื้ออันนี้นะ
กินได้เอาบ่แม่นเก็บอยู่หลังบ้าน
อืม นะ
มักทั่วบ่
มาตัว
อืม
อืม
คุณทั่วกำลังบ้านบ่
นะ
นี่เหรอบ่
อืม
เออนี่นะ
ของยาก็ออกลูกแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้น
อืม
ขอยบ่ได้ปลูก
มัน
อืม
มันไม่ปลูก
อืมตัวใหม่ๆอร่อยมากเลยไม่ต้องซื้อ
ไม่ต้องล้างเนาะ
อืม
ล้างแล้ว
ล้าง
ล้าง
เรียบร้อยแล้ว
มันกระเจกระตัดออกจากหลังสวมเมื่อกี้เนี่ยพอดีแซ่บ
อืมฝนตกแล้วพี่กิน
แม่นแหละ
โอ้
ข้าว
แม่นแหละ
ยกรอบนัวคักเด้อนี่ผู้ใดอยากกิน
กันหรือเปล่า
เฮ้ย
ก็กินเบิ้ง
สุดยอด
ไปให้เข้า
อืม
อืม อืม
ไม่ว่าข้าวเหนียวก็ได้
เอาละเอาหน่อยเนาะ ไม่ต้องหลายเนาะ
โอ้ยตันซ่าเดี๋ยวมากินข้าววะ
โอเคป่า
เป็นอิ่มเหมือนวะเนาะ
เมื่อกี้ใส่กรอกอีสานไปหน่อยนึงเลย
ผมป่ะ นี่
นั่นระหว่างทางซื้อมา
อืม
เด้อพอได้อยากกินข้าวนั่นใช่ละกล้องคอย
อืม
อืมไม่มี
บ่มี
แบตหมด
มาให้
แล้วเสียไปไหน
มากินไหนแล้ว
นี่ไงแต่มันมีภาพเรา เดี๋ยวถ่าย เอาถ่ายก่อนก็ได้เดี๋ยวเอาถอดออก
มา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 กินข้าว เอ้าหัวไม่ได้ซื้อ ร้านไหนตำแตงเนาะ
ก็ป้าแตน
แซ่บแต่ว่า
ป้าแตนป้า
ป้าแตนซาแซ่บนัว
อืม
ตั้งชื่อไว้แล้ว
อืม
แตนซ่าพารวยบ่
แซ่บนัว
แตนซ่าพารวยเหรอ ใครมากินก็รวยคนนั้นนะ ใครได้มากินมาก็รวยกลับไปก็จะรวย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  แซ่บมันแซ่บอยู่แล้ว ปลาทูนี่แวะซื้อตลาดใบพัดสกลหน่อยนะ
อืมลาบปาก
อืม ถ้างั้นไม่ได้กินนะถ้าไม่แวะนะ อันนี้เห็ด
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเลี้ยงอีกแล้ว
อันนี้ก็เรียกเห็ดโป๊ อืมอืมเห็ดโป๊ กอยเห็ดโป๊
เนาะอยู่ที่จอมโป๊ะอ๋อเอื้อเป็นโป๊ะ
อืม
อืม ไม่น่าหรอก
เห็ดโป๊ภาษาอีสานเลยเห็ดโป๊ผู้ไทยนะ
เห็นบอกมันชอบเอาตามจอมปลวก
อืม
เราชอบเรียกเห็ดขอนเนาะ
ไหน
ก็มาไหมเห็ดโคน
อืมมันเห็ดพรเห็ดเปิดมากองใส่ห่วง
โอเค
เข้าบ้านนี้พูดพูดพูด
พูดผิด เจ้าว่าวพูดผิด
พูดไม่เป็นไรแย่งเบ้าเนาะ
อืม
ทอดไข่
โอ้ยมันแปลกๆเราก็มากินไม่ได้ทอด กูได้ทอด
ก็อยากให้ชิมก็อยากให้ชิมไม่มีการชิม
แล้ว
กินแล้ว
ไปแล้วค่ะ
เหลือซ้ำเก้าหั่นล่ะ
หมดแล้วพี่น้อง
มันไม่ได้กล้ากินเขาย่านเบื่อ
บะแมนต้มสุกแล้ว
เขาย่านเบื่อ
เพื่อนจะทอด
ใส่ซองไอ้ปูใส่ซองไอ้ปูนะ เสือเอ้ยกินข้าวนะน้องสาวเด้อ
อืม
กำลังเดินทาง
เอิ้นอ้ายนะเอิ้นอ้ายนะ
เสด็จพี่รับประทานอาหารนะคะ
อืม
อืม
อ่ะเสด็จพี่รับประทานอาหารจังไดบ่ของท่าน เสด็จพี่เสวยตัว
เออ
เอาเหรอ
เออ
เอาเหรอ
เออเสด็จแล้วก็ต้องเสวย
โอ้ยไปศึกษามาใหม่เด้อมาเรียนละครนั่นน่ะ
อืม
ผู้กำกับกำกับ
เสวยเสวย
บ่ถือได้นี่เออ
เสวยพระยาค่ะ
เสด็จพี่เออ
กับพี่กับน้องเนี่ยธรรมดา
เสวยพระกยาหารได้แล้วค่ะเสด็จพี่เพคะตัว
กินข้าว
มันพุทธมันได้เนาะที่มารับประทานอาหารนะเสด็จพี่
เสด็จละป่านนี้นอน
มันคนละยุค
นอนตื่นในปั๊มละป่านนี้
อืม
อืม
ไหน รับในหรอบานนี่นะ
เด้กินเอากินหลายๆนี่กินนี่
กินแล้วกินผักผักเลย
ยังจะไงเนื้อเสือโม่ อืม
เออกินข้าวเฮ็ดอะไรมาคือหวาน
กินดองอ่ะ
หืม
กินข้าวเฮ็ดอะไรมาคือหวาน
ลอง
อ๋อ
ลองแต่น้ำตาลปี๊บ
เออ
อืมน่ะ
อันนี้ใส่กรอกยัง
อืม
เอาเจ้าคือหลอกกินมันน่ะเขากินเบิ้ลตัว เอา
มันไม่กบได้แต่มัน เจ้าเสียมาวันนี้
โอ้ยายนี่สร้างเป็นอันตัวเนี่ยมันพาเจ้าย่อยอะท้อง
นั่นนี่แหละ
อืม ของแซ่บมันเปรี้ยวเบิด
บ่แม่นเจ้าก็บอกว่าเจ้ายังบอกขาดแต่แค่นั้นล่ะ
เพิ่นเอาเพิ่นมากิน อืม เออ
ไม่ยอมรับ
ไม่ยอมเราอีก
ต้องการไข่เจียวเนาะ
เออชิมไหมเก่าเนี่ย
เอิ้นสามเทื่อยังบ่ยังบ่สู้อยู่น่ะก็ได้
ลืมแล้ว
มาสู้ในแล้วแหน่จะคำสองคำมาแล้วดีใจแน่
ไปบ้านชิมให้เพิ่นแน่ มันจะเป็นไม้แล้วน่ะ
เออหยังว่าสีแรงอะไร
อืม
โอ้ยคือเก่าซ้ำเก่าตอนแรกอะไร น่าเดียมากมึงโอ้ยสามมือยังเอาไปคือเก่ามันสิบ้าหรอ
น่าเดียมากหรอ ดูกินอีแต่
อืม กินอิ่ม
ถึงเข่าตะกอนนะ
แอนแอิ่มเนาะ
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
ด้วย มีไข่เต่ามีไข่หงส์ไข่จระเข้
อืม
ฮะ
มีทั้งไข่เต่ามี
ลุงชอบ
ไข่ไดโนเสาร์ก็ได้ป่ะยังมา
ทั้งไข่จระเข้
ลุงลุงชอบกินที่มีน้ำตาลนะ
ไข่ไดโนเสาร์มีไหม
ไม่ได้ไปคลุกน้ำตาลกินเลย
กำเนิดใหม่จุลินทรีย์โบ
มันมีนะ
ไม่มี
นี่
มีก็เห็น
เขากิน
เออนี่อะไรนี่อะไรไข่หงส์เหรออันนั้นอะไรอ่ะ
เห็นไม่ขาย นี่ไงที่คลุกน้ำตาล
เออเนี่ย
เออเออเออ
ช่างชอบ
เออ
เนี่ย
อันนั้นอันนั้นอันนั้นอันนี้ยัง
คือกัน
นี่ขนมมิตุย
อืม
มันไปเยี่ยม
แซ่บตัวเหลือง
มันต้องกินกับผัก
ตัวเหลืองก็ไม่ใส่อย่างอื่น
นางเลือดจัง
เออมันใส่อะไรดำๆข้างใน
ไหนงา
พริกไทยดำเหรอ
งา
มาถั่วเหลือง
อืม
กินรวดบ่พี่เจดอกขยางนั่น คิดว่าแม่นอาหารเจกับพ่อแล้ว เจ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 ว่าซั่นน่ะยำคำใดก็เจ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 ล่ะ
เออ
เบ็ดก็อันนั้นก็ดอถามมันนะผู้นี้อยู่
เจน แล้วจะพาไปร้านจีเจทำไมเนี่ย
ทำไม
ไปกินอาหารเจ ร้านจีเจเออ
อีเจ อีเจนั่นลดราคา
หรือว่า